セルビ。
หากเพื่อนๆ คนไหนสนใจเป็นสปอนเซอร์ หรือติดต่อลงโฆษณา เพื่อสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook Fanpage ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือส่งอีเมลมาที่ sailorbstudio at gmail dot com ได้เลยนะคะ
เธอมีชื่อว่าแอล วูดส์หรือนางเอก เธอมีผมสีบลอนด์ตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่น นอกจากนี้เธอยังเป็นสาว popular ที่เป็นทั้งนักเรียนดีเด่น ประธานชมรมสตรี ในคืนหนึ่งวอนเนอร์ได้ชวนนางเอกไปดินเนอร์ในสถานที่สุดแสนพิเศษ เธอคิดว่าเขากำลังจะขอเธอแต่งงาน แต่เขากลับบอกเลิกเธอโดยให้เหตุผลที่ว่าผมของเธอเป็นสีบลอนด์มากเกินไป และเธอไม่เคร่งขรึมพอสำหรับอาชีพนักการเมืองของเขาในอนาคต นางเอกรู้สึกโกรธและเสียใจเป็นอย่างมาก เธอรับไม่ได้กับเหตุผลนี้ หลังจากนั้นเธอจึงกลับมาที่หอพักและเริ่มจมอยู่กับตัวเองนานหลายวัน เพื่อนๆต่างรู้สึกเห็นใจและสงสารเธออยู่ไม่น้อย วันหนึ่งเพื่อนสนิทสองคนในกลุ่มก็ได้พานางเอกมาทำเล็บที่ร้านประจำ เพื่อนๆให้เหตุผลว่าหากเรารู้สึกแย่กับอะไรบางอย่าง เพียงแค่ต้องระบายมันออกมา ระหว่างที่นางเอกกำลังนั่งรอเพื่อนสองคนนั่งเมาส์กับช่างทำเล็บอยู่นั้น เธอก็เปิดนิตยสารขึ้นมา และพบว่าพี่ชายของวอนเนอร์ได้ประกาศหมั้นกับสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอคนนั้นเรียนกฎหมายที่เยลด้วยกัน มันทำให้นางเอกเข้าใจว่าวอนเนอร์นั้นก็ต้องการหญิงสาวนักกฎหมายที่ดูฉลาดเหมือนกับหญิงคนที่พี่ของเขาได้มั่นหมายไว้ เธอจึงพิสูจน์ตัวเองว่าเธอนั้นสามารถเป็นได้อย่างที่วอนเนอร์ต้องการ นางเอกตัดสินใจยื่นเข้าศึกษากฎหมายที่ฮาร์วาร์ดด้วยความสามารถของตัวเอง โดยมีแก๊งสาวๆในหอพักคอยช่วยเหลือเธอในการอ่านและติวหนังสืออยู่เสมอ ด้วยความสามารถด้านแฟชั่น มันทำให้เธอได้ส่งวิดีโอแนะนำตัวให้กับเหล่าคณบดีในแบบของเธอเอง โดยการ present ตัวเองเหมือนนางงามประกวดด้วยชุดบิกินี่ที่แสนจะเซ็กซี่ และมันก็ทำให้เธอกลายเป็นความแปลกใหม่ของที่นั่น ซึ่งดูเหมือนว่าจะเรียกคะแนนจากเหล่าคณบดีได้ไม่น้อยเลยทีเดียว นางเอกได้เข้ามาเรียนที่ฮาร์วาร์ดด้วยคะแนนสอบที่ผ่านเกณฑ์ บวกกับบุคลิกที่แปลกตากว่านักเรียนกฎหมายคนอื่นๆทั่วไป เธอจึงถูกมองว่าเป็นตัวตลก แต่นางเอกก็ไม่ได้ใส่ใจมัน เธอยังมุ่งมั่นที่จะเข้าเรียนกฎหมายด้วยความรู้เรื่องกฎหมายแทบไม่มีเลยด้วยซ้ำ เมื่อวันเปิดเรียนมาถึงขณะที่กำลังเข้าเรียนวิชาแรกอยู่นั้น นางเอกก็ได้พบกับวอนเนอร์ที่ทางเดินพอดี เขาดูประหลาดใจไม่น้อยเมื่อเห็นนางเอกอยู่ที่นี่ วอนเนอร์ถามกับนางเอกไปว่านี่เธอมาหาเขาใช่ไหม แต่นางเอกก็ตอบกลับไปแบบสวยๆว่า เปล่า มันน่าประหลาดมากเลยนะ เพราะฉันก็เรียนที่นี่เหมือนกัน หลังจากนั้นเธอจึงขอตัวไปเข้าห้องเรียนทันที มันทำให้วอนเนอร์ถึงกับตะลึงอ้าปากค้างกับสิ่งที่ได้เห็น เขาแทบไม่เชื่อสายตาว่าคนอย่างนางเอกจะมีความสามารถเข้ามาเรียนกฎหมายที่ฮาร์วาร์ดได้นั่นเอง ภาพตัดมาในชั้นเรียนวันแรก ทุกคนต่างเตรียมตัวอ่านหนังสือล่วงหน้ากันมาเป็นอย่างดี แต่ดูเหมือนว่านางเอกของเรานั้น เธอจะไม่รู้ว่าต้องทำตัวอย่างไร กับการเรียนวิชาที่มีหลักการเช่นนี้ หนังเล่าว่านางเอกนั้นได้โดนอาจารย์ขาโหดอย่างอาจารย์สตอมเวลซักถามเกี่ยวกับปัญหาด้านกฎหมาย แต่นางเอกนั้นก็ไม่สามารถตอบอะไรอาจารย์ได้เลย ขณะนั้นอาจารย์ก็เลยซักถามกับวิเวียนเพื่อนร่วมชั้นของนางเอก ว่าการที่นางเอกนั้นไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน เป็นเรื่องที่ยอมรับได้หรือไม่ ถ้าฉันจะเชิญคุณแอลวูสออกไปจากห้อง และกลับมาอีกครั้งเมื่อเธอเตรียมตัวพร้อมแล้ว วิเวียนตอบเห็นด้วยกับอาจารย์ มันทำให้นางเอกต้องโดนเนรเทศออกจากห้องไป ภาพตัดมาระหว่างที่นางเอกกำลังพูดคุยสารทุกข์สุขดิบกับวอนเนอร์อยู่นั้นวิเวียนก็ได้เดินเข้ามาหาวอนเนอร์พอดีมันทำให้นางเอกรู้ว่าวิเวียนกับวอนเนอร์นั้นเป็นคู่หมั้นกันตอนนี้นางเอกเริ่มจะสติแตกอีกครั้งเธอขับรถหรูออกมายังร้านทำเล็บใกล้ๆระหว่างที่กำลังทำเล็บอยู่นั้นเธอก็ได้ระบายเรื่องราวความรักของเธอให้แก่ช่างทำเล็บฟังแต่สาวช่างทำเล็บก็มีเรื่องชีวิตของตัวเองที่น่าหดหู่กว่าเธอบอกว่าเธอเพิ่งเลิกกับสามีที่เธออยู่ด้วยกันมาแปดปีเพราะเขามีคนใหม่และไล่เธอออกมาจากบ้านแถมยังเอาสุนัขแสนรักของเธอไปอีกด้วยนางเอกที่กำลังเสียใจกับเรื่องของตัวเองอยู่นั้นก็รู้สึกเห็นใจช่างทำเล็บคนนั้นขึ้นมาทันทีนางเล่าว่าวิเวียนกับนางเอกนั้นมักจิกกัดกันในห้องเรียนอยู่เสมอวันหนึ่งนางเอกได้ยินเสียงวิเวียนกำลังชวนเพื่อนๆในหอพักไปงานปาร์ตี้ด้วยกันมันทำให้เธอตาลุกวาวขึ้นมาทันทีเพราะเธอชอบงานปาร์ตี้อยู่ไม่น้อยนางเอกรีบวิ่งออกมาซักถามกับวิเวียนทันทีวิเวียนจึงบอกกับนางเอกไปว่าจะมาก็ได้นะถ้าเธอชอบงานปาร์ตี้แฟนซีนางเอกยิ้มรับและรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันทีในคืนนั้นเธอได้มาปาร์ตี้ด้วยชุดกระต่ายน้อยสุดเซ็กซี่ของเธอเมื่อเข้ามาในงานได้แล้วนั้นมันก็ทำให้นางเอกรู้ว่าเธอนั้นถูกวิเวียนหลอกเข้าแล้วเพราะทุกคนในงานต่างแต่งตัวธรรมดาและพูดคุยกันอย่างเงียบๆสไตล์เด็กเรียนมันทำให้นางเอกต้องเชิดหน้าและบอกกับทุกคนไปว่าเธอชอบแต่งตัวแบบนี้มางานปาร์ตี้และในเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้นางเอกถูกวอร์เนอร์ดูถูกอีกครั้งเขาบอกกับเธอไปว่าเธอไม่เหมาะกับที่นี่หรอกและเกรดของเธอหลังเรียนจบไปแล้วก็คงจะไม่สูงถึงขั้นถูกเรียกตัวไปฝึกงานได้แน่ๆเขาบอกกับนางเอกประมาณว่าเธอไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นซึ่งประโยคเหล่านี้มันก็ทำให้นางเอกรู้สึกหัวเสียขึ้นมาทันทีที่วอร์เนอร์พยายามดูถูกเธอโดยการตัดสินจากภาพลักษณ์ของเธอเท่านั้นหลังจากนั้นนางเอกจึงตัดสินใจเดินออกจากปาร์ตี้นั้นทันทีนางจะเล่าว่านางเอกนั้นเริ่มจริงจังกับการเรียนมากขึ้นเพื่อให้ทุกคนที่ดูถูกเธอได้เห็นว่าเธอเองก็สามารถเรียนที่นี่ได้จริงๆเธอเริ่มอ่านหนังสืออย่างหนักเพื่อที่จะตอบคำถามกับเหล่าอาจารย์ต่างๆในชั้นเรียนของเธอได้และมันก็ดูจะส่งผลไปในทางที่ดีเพราะตอนนี้นางเอกกลายเป็นหนึ่งในนักเรียนที่มีผลงานดีที่สุดในชั้นเรียนไปแล้วนางเล่าว่านางเอกนั้นได้เริ่มงานแรกของเธอโดยการไปทวงสุนัขของช่างทำเล็บจากสามีเก่าเธอใช้สำนวนกฎหมายพูดคุยกับเขาจนสุดท้ายเธอก็สามารถนำสุนัขแสนรักของช่างทำเล็บกลับมาได้ตอนนี้นางเอกรู้สึกว่าเธอนั้นก็สามารถใช้ความรู้บวกกับความรู้สึกจริงๆช่วยเหลือผู้คนได้แล้วและมันก็ทำให้เธอเกิดแรงผลักดันที่จะเรียนกฎหมายให้สำเร็จเพิ่มยิ่งขึ้นมาอีกหลังจากวันหยุดช่วงคริสต์มาสผ่านไปมีประกาศรายชื่อนักเรียนให้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในทีมทนายเพื่อพิจารณาคดีฆาตกรรมกับอาจารย์คาลาแฮนซึ่งมีทั้งวอร์เนอร์วิเวียนและสุดท้ายก็คือนางเอกที่มีชื่อติดอยู่ตรงนั้นด้วยมันคือใบเบิกทางที่ทุกคนที่ได้รับประสบการณ์เหล่านี้จะได้มีบริษัทชั้นนำรอเรียกตัวในอนาคตนางเอกรู้สึกดีใจมากที่เธอได้เป็นหนึ่งในทีมทนายจริงๆเธอได้ก้าวขึ้นมาอีกขั้นและรู้สึกสะใจกับตัวเองอยู่ไม่น้อยฉากตัดมาที่สำนักทนายทุกคนกำลังประชุมหารือเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมของเศรษฐีคนหนึ่ง ซึ่งมีผู้ต้องสงสัยคือบรูคเธอถูกศาลฝากขังคดีฆ่าสามีวัย หกสิบ ของตัวเอง โดยบรูคได้จ้างทีมทนายของนางเอกมาเพื่อช่วยเหลือเธอในครั้งนี้หนังทำให้เรารู้ว่าบรูคนั้นทำอาชีพเป็นเจ้าของธุรกิจลดน้ำหนัก และนางเอกก็ยังเคยใช้บริการกับเธออีกด้วยนางเอกเล่าให้อาจารย์ฟังว่าบรูคคือรุ่นพี่ในคลับเดลต้านูที่เธอเคยอยู่ และบรูคก็ยังเป็นคนที่สุดยอดมากๆอีกด้วย เธอไม่เชื่อว่าบรูคจะเป็นคนฆ่าสามีของตัวเอง เพราะนางเอกนั้นรู้จักนิสัยของรุ่นพี่คนนี้ดี แต่อาจารย์ก็บอกไปว่ามีพยานพบว่าบรูคยืนคร่อมร่างไร้วิญญาณของสามีตัวเองในที่เกิดเหตุ โดยเนื้อตัวนั้นก็เต็มไปด้วยเลือด ซึ่งพยานก็คือลูกติดของสามีวัย ยี่สิบหก กับเด็กล้างสระน้ำที่อยู่ในที่เกิดเหตุในวันนั้น ภาพตัดมาที่เรือนจำบรูคได้มานั่งคุยกับทีมทนาย ซึ่งเธอเองก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาว่าเธอไม่ได้ทำจริงๆ เธอเล่าว่าขณะที่เธอกลับมาที่บ้าน เธอก็เห็นสามีของเธอนอนอยู่ที่พื้น เธอพยายามก้มฟังเสียงหัวใจของเขา แต่เมื่อรู้ว่าเขาเสียชีวิต เธอก็กรีดร้องเสียงดัง ด้วยความเสียใจอย่างสุดเสียง และจู่ๆลูกเลี้ยงกับเด็กล้างสระก็เดินเข้ามา เธอบอกกับทุกคนไปว่าเธอรักสามีของเธอ และเธอไม่มีวันที่จะฆ่าเขาได้แน่ๆ หนังเล่าว่าอาจารย์คาลาแฮนนั้นดูจะไม่เชื่อในสิ่งที่ลูกความของตัวเองพูดเท่าไหร่นะ เขายังโยงประเด็นที่บรูคพยายามฆ่าสามีเพื่อเอาเงินประกันอยู่ เมื่อจบการซักถามไปแล้วนั้น ขณะที่ทีมทนายกำลังจะเดินออกจากห้องไป บรูคก็ได้เดินเข้ามาทักนางเอก เธอบอกว่าเธอคุ้นหน้าของนางเอกมากๆ นางเอกจึงตอบไปว่าเธอคือรุ่นน้องของบรูคที่เดลต้านูและยังเคยเป็นลูกค้าของเธออีกด้วย มันทำให้บรูคตอบกลับมาทันทีว่าเธอรู้สึกโชคดีมากที่อย่างน้อยในทีมทนายของเธอก็ยังมีคนที่ยังมีสมองเหลืออยู่บ้าง ภาพตัดมาที่นางเอกได้แอบมาเยี่ยมบรูคที่เรือนจำอีกครั้ง เพื่อซักถามเรื่องราวต่างๆ นางเอกถามกับบรูคไปว่าวันที่เกิดเหตุนั้นคุณไปที่ไหนมา และพอจะมีพยานยืนยันได้บ้างไหม ซึ่งบรูคก็ลังเลก่อนที่จะตอบไปว่า ความจริงแล้วเธอก็มี แต่มันเป็นความลับที่เธอไม่สามารถพูดมันออกไปได้ ต่อให้เธอจะต้องติดคุกก็ตาม นางเอกเริ่มเค้นกับบรูคว่าให้เชื่อใจเธอ และเธอสัญญาว่าเธอจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใครให้รู้แน่นอน จนสุดท้ายบรูคก็ได้ตัดสินใจบอกความลับของเธอให้นางเอกฟัง เธอบอกไปว่าในวันนั้นเธอได้ไปดูดไขมันมา ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าอายมากสำหรับเจ้าของธุรกิจลดน้ำหนักอย่างเธอ ต่อให้เธอต้องติดคุก เธอก็จะไม่ยอมเสียชื่อกับเรื่องนี้แน่นอน นางเอกรู้สึกตกใจอยู่ไม่น้อย แต่เธอก็รับปากว่าเธอจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ภาพตัดมาที่ห้องของทีมทนาย นางเอกได้บอกกับทีมทนายไปว่า เธอได้รู้เรื่องราวความลับบางอย่างเข้า และเธอก็มั่นใจว่าบรูคนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์แน่นอน ซึ่งอาจารย์คาลาแฮนก็เค้นเธอให้เธอบอกกับเขาว่ามันคือเรื่องอะไร แต่เธอก็ตอบไปว่าเธอสัญญากับบรูคแล้ว เธอไม่สามารถบอกมันได้จริงๆ มันทำให้ทุกคนในทีมนั้นรู้สึกหัวเสียกับคำตอบของนางเอกอยู่ไม่น้อย ระหว่างนั้นก็มีภารกิจใหม่เข้ามา ให้ทีมทนายไปสอบถามกับภรรยาเก่าของผู้เสียชีวิตที่สปาหรูแห่งหนึ่ง มันทำให้นางเอกอาสาไป โดยมีเอมเมดรุ่นพี่ปีสามไปเป็นเพื่อนเธอด้วย หนังจะเล่าถึงความสัมพันธ์ที่เริ่มไปได้ด้วยดี ระหว่างรุ่นพี่กับนางเอก ดูเหมือนทั้งสองจะพูดคุยกันอย่างสนิทสนม ระหว่างเดินทางไปและกลับส่วนเรื่องของคดีนั้นดูเหมือนอดีตภรรยาจะไม่ชอบบรูคเลยแม้แต่น้อย เธอให้ข้อมูลว่าบรูคฆ่าอดีตสามีของเธอก็เป็นเพราะบรูคนั้นแอบคบชู้กับเด็กร้างสระน้ำนั่นเอง หนังเล่าว่าเมื่อวันเวลาผ่านไปวิเวียนนั้นก็อยากเริ่มจะเป็นเพื่อนกับนางเอกแล้วจริงๆ เธอเริ่มเบื่อหน่ายวอร์เนอร์ที่ชอบทำตัวถืออภิสิทธิ์มากกว่าใครๆ ในคืนหนึ่งวิเวียนได้มาหานางเอกที่ห้อง เธอบอกกับนางเอกไปว่าที่วอร์เนอร์เข้ามาเรียนที่นี่ได้ก็เพราะเส้นสาย มันทำให้นางเอกรู้สึกประหลาดใจอยู่ไม่น้อย เพราะวอร์เนอร์นั้นมักชอบดูถูกเธอเรื่องการเรียน ก่อนที่วิเวียนจะเปลี่ยนเรื่องไปคุยถึงเรื่องน้องหมาของนางเอก ซึ่งนางเอกเองก็ให้วิเวียนอุ้มมันอีกด้วย และมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ของเธอทั้งสองเริ่มดีขึ้นมาทันที ภาพตัดมาที่วันพิจารณาคดีวันแรก เมื่อเด็กล้างสระน้ำได้ขึ้นมาให้การซักถาม เขาได้พูดเชิงว่าบรูคได้คบชู้กับเขาจริงๆ มันทำให้บรูคที่นั่งฟังอยู่ตรงนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมาก เมื่อจบการซักถามครึ่งแรกไปแล้วนั้น บรูคก็ได้พยายามบอกกับนางเอกไปว่า ชาวเดตานูไม่มีทางนอนกับผู้ชายนุ่งเตี่ยวสวมกางเกงว่ายน้ำเป็นแน่ นางเอกก็รับปากว่าไม่ต้องห่วงเธอจะช่วยอย่างเต็มที่แน่นอน ขณะช่วงพักเบรกนั้นนางเอกก็ได้มารอเข้าคิวกดน้ำดื่มจากเครื่องกดน้ำสาธารณะ แต่จู่ๆเธอก็โดนเด็กล้างสระแซงคิวเข้ามา มันทำให้นางเอกรู้สึกไม่พอใจเขาเป็นอย่างมาก เธอยืนตบเท้าตัวเองเพื่อแสดงอาการนี้ เมื่อเด็กล้างสระหันกลับมา เขาก็ได้บอกกับนางเอกไปว่า อย่ามาทำเป็นเคาะรองเท้าปราด้าตกรุ่นใส่ฉันนะนางหนู ก่อนที่เขาจะเดินจากไป เมื่อนางเอกได้ยินประโยคนี้ เธอก็รู้สึกประหลาดใจ ก่อนที่จะคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ทันที เธอรีบวิ่งเข้าไปหาทีมทนายของเธอ และบอกกับทุกคนไปว่า เด็กล้างสระคนนั้นเป็นเกย์ ทุกคนรู้สึกประหลาดใจยังไม่เข้าใจนะ ก่อนที่นางเอกจะถามกับวอร์เนอร์ไปว่ารองเท้าที่เธอใส่นั้นคือรองเท้าอะไร ซึ่งเขาก็ตอบกลับแบบงงๆไปว่ารองเท้าสีดำมั้ง นางเอกจึงให้เหตุผลไปว่าพวกเกย์จะรู้จักดีไซเนอร์ ซึ่งชายแท้ไม่รู้ หลังจากนั้นเมื่อถึงช่วงพิจารณาคดี เอมเมดนั้นก็ได้ใช้ไหวพริบของเขาซักถามกับเด็กล้างสระก่อนจะถามไปในทันทีว่าแฟนหนุ่มของคุณชื่ออะไร จนเด็กล้างสระหลุดคำตอบออกมาว่าแฟนหนุ่มของเขาชื่อชัก มันทำให้ทุกคนในชั้นศาลต่างรู้สึกประหลาดใจไม่น้อย ตอนนี้พยานหลักได้หลุดไปแล้วหนึ่งคน จากการโกหกของเขานั่นเอง หลังจากเหตุการณ์นี้มันทำให้นางเอกได้คะแนนไปเต็มๆที่เธอสามารถดูเด็กล้างสระคนนั้นออก หนังเล่าว่าในเย็นวันนั้นนางเอกได้ถูกชักเชิญจากอาจารย์คาลาแฮนให้มาที่ห้องของเขา เขาพยายามยื่นข้อเสนอไปว่าถ้าหากนางเอกยอมเป็นของเขา เขาจะช่วยให้เธอได้ทำงานในบริษัทดีๆ และดูเหมือนเขาจะตีความไปว่านางเอกนั้นก็ทำแบบเดียวกันเพื่อได้เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยนี้ ซึ่งนางเอกก็รู้สึกผิดหวังในตัวของอาจารย์ขึ้นมาทันที ระหว่างที่กำลังคุยกันนั้นวิเวียนก็ได้แอบเข้ามาได้ยินจังหวะนี้พอดี มันทำให้วิเวียนเข้าใจนางเอกผิดไปเช่นกัน นางเล่าว่านางเอกนั้นได้ขอลาออกจากทีมทันที เธอรู้สึกเสียใจและผิดหวังที่ผู้คนต่างไม่เคยมองที่ความสามารถของเธอเลย ขณะที่กำลังจะเดินออกไปจากตึกนั้น เอมเมดก็ได้เข้ามาถามนางเอกว่าเธอจะไปไหน ซึ่งนางเอกก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เอเมดฟัง เขาพยายามรั้งเธอไว้ แต่นางเอกก็ยืนยันที่จะกลับบ้านของเธอ วันถัดมานางเอกได้มากล่าวลาสาวช่างทำเล็บคนสนิทของเธอ เธอระบายความอัดอั้นให้กับช่างทำเล็บฟัง ว่าคนอื่นมองเธอเป็นเพียงแค่สาวผมบลอนด์อกโตเท่านั้น ไม่เคยมีใครเข้าใจเธอเลยจริงๆสักคน เธอแค่รู้สึกว่าการเป็นทนายในครั้งนี้ มันเป็นครั้งแรกที่มีคนคาดหวังในตัวเธอ ให้ช่วยเหลือด้วยความสามารถของเธอจริงๆ แต่สุดท้ายเธอก็หลอกตัวเอง คาลาแฮนมองเธอว่าเธอเป็นเพียงเครื่องระบายความใคร่ของเขาเท่านั้น ในตอนนี้เธอรู้สึกเหมือนเป็นตัวตลกก่อนที่จะร่ำรากันออกไปนั้น เสียงของอาจารย์สตอมเวลขาโหดที่นั่งอยู่บริเวณนั้นก็พูดขึ้นมาว่า ถ้าจะปล่อยให้คนโง่คนหนึ่งมาทำลายชีวิตเธอ เธอก็ไม่ใช่หญิงสาวที่ฉันคิดว่าเธอเป็น เหมือนอาจารย์สตอมเวลจะบอกกับนางเอกไปว่า ก็ยังมีเธออีกคนที่ยังเชื่อในความสามารถของนางเอกอยู่ อาจารย์เดินเข้ามามองหน้าเธอด้วยความคาดหวังก่อนที่จะเดินออกจากร้านไป มันทำให้นางเอกฉุดคิดขึ้นมาได้อีกครั้ง ว่าถ้าหากเธอยอมแพ้ เธอก็จะเป็นหญิงสาวไร้สมอง เหมือนกับที่คนอื่นๆ มองว่าเธอเป็นอย่างนั้น เธอจึงเริ่มฮึดสู้อีกครั้ง ภาพตัดมาที่เรือนจำ ตอนนี้เอเมดได้เข้ามานั่งพูดคุยกับบรูคและวิเวียน ดูเหมือนว่าบรูคจะไม่ค่อยชอบใจที่คาลาแฮนไม่เชื่อเธอเท่าไหร่นัก และเธอก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเธอต้องเชื่อใจเขา ซึ่งเอเมดก็ตอบไปว่าคาลาแฮนคือทนายที่มีชื่อเสียงที่สุดในรัฐ ระหว่างนั้นวิเวียนก็ได้พูดจาถากถางขึ้นมาว่าทำไมเราไม่ไปถามนางเอกดูล่ะ เพราะดูเหมือนว่าเธอจะรู้จักคาลาแฮนดี เธอเห็นว่าทั้งสองดูจะสนิทสนมกันเป็นพิเศษ มันทำให้เอเมดตัดสินใจเล่าความจริงให้ทั้งสองฟัง ถึงเรื่องเหตุการณ์เมื่อคืนที่นางเอกได้เข้าไปพบคาลาแฮน มันทำให้วิเวียนรู้สึกเสียใจอยู่ไม่น้อย ที่เธอคิดกับนางเอกแบบนั้น และในตอนนี้บรูคก็ไม่ได้อยากได้คาลาแฮนมาเป็นทนายให้กับเธอแล้ว เอเมดจึงบอกกับบรูคไปว่าเรามีวิธีที่สามารถจัดการกับเรื่องนี้ได้ ภาพตัดมาที่วันพิจารณาคดีอีกครั้ง เมื่อบรูคถูกเจ้าหน้าที่พามาที่ห้อง เธอก็บอกกับคาลาแฮนไปว่า เธอขอไล่เขาออกจากทีมทนายของเธอ เพราะตอนนี้เธอมีทนายคนใหม่แล้ว ซึ่งมันก็คือนางเอกนั่นเอง คาลาแฮนตอบไปว่านักศึกษากฎหมายไม่สามารถเป็นทนายได้จริงๆ ถ้าหากเธอไม่มีทนายที่ถือใบอนุญาตเข้าร่วมกับเธอด้วย ซึ่งเอมเมดก็บอกว่าเขามีใบอนุญาตและเขาขอเข้าร่วมกับนางเอก ซึ่งศาลก็ยินยอม มันทำให้คาลาแฮนทำตัวไม่ถูกและเดินไปบอกกับบรูคว่าขอให้มีความสุขในคุกนะ ประหนึ่งดูถูกว่านางเอกนั้นจะทำให้บรูคแพ้คดีแน่ๆ หลังจากนั้นการพิจารณาคดีก็เริ่มต้นอีกครั้ง โดยครั้งนี้เป็นการเบิกตัวพยานคนสุดท้าย นั่นก็คือลูกสาวของผู้ตายนั่นเอง นางเอกพยายามใช้ข้อมูลเอกสารซักถามไปมาด้วยความประหม่าและเนื้อหาของการซักถามในครั้งนี้ก็ทำให้เรารู้ว่า ในวันเกิดเหตุลูกสาวของผู้ตายได้ตื่นขึ้นมา ดื่มกาแฟไปฟิตเนสไปดัดผม และก็กลับบ้านเพื่อมาอาบน้ำ เธออ้างเหตุผลที่เธอไม่ได้ยินเสียงปืนในวันนั้น ก็เพราะว่าเธอกำลังสระผมอยู่ เมื่อจบประโยคนี้นางเอกก็เริ่มคิดอะไรบางอย่างออก เธอหันไปถามกับลูกสาวผู้ตายว่า คุณเคยดัดผมมาก่อนหน้านี้ไหม ซึ่งลูกสาวก็บอกไปว่าเธอเคยดัดมาตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี และเธอก็ดัดมันปีละสองครั้ง หลังจากนั้นนางเอกก็ได้ยกตัวอย่างว่าเธอมีเพื่อนคนหนึ่งที่ดัดผมเหมือนกัน และข้อห้ามในการดัดผมใหม่ในแต่ละครั้งนั้น คือห้ามสระผม เพราะมันจะทำให้น้ำยาดัดผมจางหายไป และกลับคืนสู่สภาพเดิม ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับคนที่เคยดัดผมมาแล้วกว่า สามสิบ ครั้ง ที่จะไม่รู้กฎข้อนี้เลย เมื่อลูกสาวเริ่มจนมุม เธอก็สติแตกขึ้นมาทันที และพลั้งปากพูดออกไปว่าเธอเกลียดบรูคและในวันนั้นเธอคิดว่าพ่อของเธอคือบรูคเธอจึงได้ลั่นไกใส่เขา มันทำให้คดีพลิกไปในทันที ทุกคนในศาลต่างตกตะลึงกับสิ่งที่ได้ยิน ศาลยกฟ้องให้บรูคเป็นผู้บริสุทธิ์และนางเอกก็ชนะคดีนี้ไปในทันที เมื่อจบการพิจารณาคดีวอนเนอร์ก็ได้เข้ามาบอกกับนางเอกว่าเขารักเธอ เธอแสดงความดีใจที่เขาบอกรักเธอ เธอบอกเขาไปว่าฉันรอที่จะได้ยินคำนี้มานานมาก แต่ถ้าฉันเป็นหุ้นส่วนกฎหมายก่อนอายุ สามสิบ ฉันก็จะต้องมีแฟนที่ไม่โง่เง่าแบบคุณแน่นอน หลังจากนั้นนางเอกก็สะบัดมือออกจากเขาและหันหลังเดินออกมาแบบสวยๆในทันที สองปีต่อมาที่พิธีจบการศึกษา มันทำให้เรารู้ว่านางเอกนั้นได้เป็นตัวแทนของรุ่นกล่าวจบการศึกษาในครั้งนี้ เธอได้รับเชิญให้ไปทำงานกับสำนักกฎหมายที่มีชื่อเสียงที่สุดของบอสตัน เธอกล่าวว่าด้วยความหลงใหล ความกล้าที่จะเชื่อมั่น และสติปัญญาจะพาเราก้าวไปสู่โลกที่แท้จริง จงระลึกไว้ว่าความประทับใจแรกนั้นอาจไม่ถูกต้องเสมอไป คุณต้องเชื่อมั่นในผู้คน และที่สำคัญที่สุดคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองหลังจากนั้นผู้คนก็ต่างปรบมือชื่นชมในตัวของเธอ ก่อนที่เหล่านักศึกษาจะแสดงความดีใจด้วยการโยนหมวกบัณฑิตขึ้น หนังเล่าด้วยบทบรรยายว่า หลังจากนั้นวิเวียนก็ได้เป็นเพื่อนสนิทกับนางเอก วอร์เนอร์จบการศึกษาไร้ซึ่งเกียรตินิยม ไร้แฟนสาว และไร้ผู้เสนองาน สาวช่างทำเล็บแต่งงานกับหนุ่มส่งพัสดุ ทั้งสองหวังว่าถ้าลูกคนแรกเป็นลูกสาว เขาจะตั้งชื่อให้เธอว่าแอลตามชื่อของนางเอก เอมเมดนั้นได้ลาออกจากสำนักงานของคาลาแฮนและเปิดสำนักงานของตนเอง เขากับนางเอกคบกันมาในระยะสองปีให้หลัง และในคืนนี้เขาก็จะขอเธอแต่งงานเช่นกัน ภาพเผยให้เห็นรอยยิ้มที่แสนจะมีความสุขของนางเอกบนเวทีวันจบการศึกษาของเธอ เธอได้เอาชนะคำสบประมาทที่ว่าสาวผมบลอนด์เป็นพวกไร้สมอง ในตอนนี้เธอประกาศความเป็นตัวของตัวเองได้อย่างภาคภูมิใจ และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับหนังเรื่อง Legally Blonde หากนำคำดูถูกมาผลักดันตัวเอง เราก็สามารถไปสู่ความสำเร็จนั้นได้เช่นกัน แถมยังได้รู้สึกสะใจกับการเอาชนะตัวเอง และลบคำสบประมาทเหล่านั้นไปได้ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยหรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย
และในคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย